หลังจากที่เสร็จภารกิจแล้ว ตอนนี้เราก็ กำลังจะกลับ ที่พักนะครับที่มุกดาหาร ก็ ทุกอย่างภารกิจทุกอย่างวันนี้ราบรื่นไปด้วยดี บุญกุศลที่ได้ไป บูชาองค์ พญานาค ทั้งก่อนและหลังที่จะไปทำภารกิจวันนี้ก็บรรลุวัตถุประสงค์ ก็รอดูจังหวะที่เราจะไปถึงพระธาตุนะครับ อพอไปถึงอำเภอพระธาตุพนมเผื่อเรามีโอกาสเผื่อมีเวลาเหลือพอ ก็จะเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์แต่ถ้าเวลามันไม่ได้ ก็จะต้อง เข้าสู่มุกดาหารเพื่อไปทำภารกิจในวันต่อไปหลังจากนี้ครับ สิ่งที่อาจารย์จะได้ไปทำก็เป็นการเอื้อประโยชน์เป็นช่วยเหลือ มวลมวลมนุษยชาติผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากผู้ที่ไม่มีทางออก ผู้ไม่มีที่พึ่ง เราก็ต้อง ช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกัน ถ้าเราคิดดีพูดดีทำดี เราจงเป็นผู้ให้ผู้ให้และอย่าหวังผลตอบแทน ถ้าการให้ใดๆก็ตามถ้าหวังผลตอบแทนจะไม่เกิดบารมีเพราะว่าเราอยากได้อยากมีเราอยาก ยิงได้สิ่งที่ตอบแทน เราถ้าเกิดคำว่าให้ทานจะไม่มี ความที่เราจะคิดหวังผลตอบแทน นะครับอันนี้ก็จะเป็นของฝากของ นครพนม หลุดจากนี้นะครับเราก็จะเลี่ยงเมืองไปเรื่อยๆแล้วก็ริมแม่น้ำโขงไปเรื่อยๆหลังจากนี้ไปถึงพระธาตุพนมน่าจะประมาณสักห้าสิบสามโล หลังจากพระธาตุพนมไปถึงมุกดาหารก็น่าจะประมาณสักสี่สิบ สามสิบ สี่สิบโล อ่าก็ประมาณร่วมร้อยร้อยกิโลขาไปขากลับก็เกือบสองร้อยโล แต่ก็เพื่อภารกิจเพื่อความผาสุกของทุกคน ผู้ที่เป็นเครือญาติญาติพี่น้องญาติพงศ์พงวานหรือญาติธรรมคนที่เรารู้จัก คนที่เราปรารถนาดีเราก็ต้องทำให้มันเต็มที่ ทำให้มันสมให้มันเหมาะมันควรกับความสามารถความรู้ที่เรามี เรามีความรู้มาเพื่อพึ่งพาเพื่อ เอื้อเฟื้อแก่ผู้ที่เขาไม่มีความรู้เรามีความทุกข์ เราก็ต้องการความสุข เรามีความสุขเราก็แบ่งปันนั่นคือมวลมนุษย์นะครับเมื่อ ไม่กี่ร้อยปีพวกเราก็ตายจากกันแต่ในขณะเดียวกันในขณะที่เราอยู่เราควรทำดีต่อกัน นะครับวันนี้ก็ขอบุญบารมีที่ท่านอาจารย์สมชายมหาการุณ ที่ได้ทำวันนี้ก็ขอให้อำนวยอวยชัยส่งผลให้ทุกคน ได้รับความสุข อาจารย์สมชายได้รับความสุขเท่าไหร่ก็ขอให้ญาติธรรม คุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาครูอาจารย์ยกไว้เหนือหัว ความดีทั้งมวลก็จะถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เกิดในภพใดภูมิใดก็ตามขอให้พบกับพระพุทธศาสนาเพื่อความหลุดพ้นแห่งมรรคผลนิพพาน ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้ไม่ได้ก็ขอให้มันเป็นชาติหน้าได้บรรลุ วันนี้ขอความสวัสดีแก่ทุกคน เจอกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ